สวัสดีค่ะ อยู่กับแก้วนะคะ ในรายการกับฟงกับข้าวอีกแล้ว ในคลิปนี้นะคะ เราจะชวนทุกคนไปทำของกินแบบง่ายๆของหวานที่ใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ก็ทำได้ค่ะ รวมไปถึงกาแฟส้มที่ทำกินเองแต่ว่ารสชาติแบบพรีเมียมมากๆเลย มีด้วยวัตถุดิบแบบไม่กี่อย่างเองนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสิ่งที่เราต้องใช้ในการทำวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นมสดรสจืดค่ะ เป็นกีวีนะคะ แล้วก็จะมีเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ แล้วก็จะเป็นนมข้นหวานค่ะ ต่อมาจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็น้ำส้มยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ
หลังจากที่ทุกคนเห็นส่วนผสมของทั้ง2เมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำจากเมนูที่ง่ายที่สุดก่อนจริงๆมันคือกาแฟส้มนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเรามันกินที่หลังเราก็จะเก็บน้องเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้ตัวเตาไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน วิธีการทำคือจะแบบง่ายมากๆค่ะ ก็คือเราต้องเปิดเตาก่อน เห็นไหมว่าวัตถุดิบแบบมีไม่เยอะแล้วมันง่ายมากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เราจะทำเป็นทอดนะคะ ด้วยความร้อนระดับ C3 เหมือนเดิมเลย หลังจากนั้นเราก็จะเอา ขนมปังลงไปบนกระทะนะคะ นี่น้องก็เริ่มร้อนแล้ว แล้วก็วางน้องแบบเป็นชั้นๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำยังไงกันต่อนะคะ แล้วตอนนี้นะคะน้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดจานที่เราจะเอาไปเสิร์ฟกินกันนะคะ วิธีการก็จะแบบง่ายมาก ก็คือจะเป็นนมข้นหวานแบบนี้เลย ก็ไหนๆก็ยืนตรงนี้แล้วนะคะ ก็ขอยืนราดเลยแล้วกันเนาะ ก็อันนี้ก็คือจะราดแบบว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าแบบอยากให้มันแบบหวานแค่ไหนนะคะ นอกเหนือจากใช้นมข้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะเอาขนมไม่ใช่เอาผลไม้มาท็อปปิ้งยังไงบ้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน้องแบบง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ ก็จริงๆแล้วอันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีกล้วยมีสตรอเบอรี่หรือว่าผลไม้ที่ชอบทานด้วยกันนะคะ ก็สามารถเอามาจัดจานแบบนี้ได้เลย หรือถ้าใครอยากกินช็อกโกแลตก็เอามาโรยแทนได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักน้องไว้ก่อนแล้วเราก็จะไปทำกาแฟกันต่อเลยค่ะ วิธีการทำกาแฟนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะทุกคน เราก็จะใช้เป็นกาต้มน้ำของเราเนี่ย ซึ่งจะเป็นตัวนี้นั่นเอง เอาน้ำเทออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ มาใช้เป็นน้ำดื่มนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าอันนี้คือสำหรับแบบทำกาแฟค่ะ โอเค เสียบปลั๊กเลย รอน้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเรากลับมาเจอกันอีกทีนะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันทำง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นขอหยิบเป็นแก้วสำหรับผสมตัวกาแฟเนาะ ทีนี้คือต้องบอกว่าเราไม่มีช้อนชาค่ะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าครั้งที่แล้วลองเทสแล้วว่าประมาณนี้กำลังดี ก็เอาช้อนแบบอย่างนี้นะคะ นี่คือช้อนเกาหลีเนาะ ก็ตักไปเลย อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคั่วกลางนะคะ ก็อาจจะแบบ2ช้อนนิดๆได้ แต่ว่าครั้งที่เราลองกินคั่วเข้มแล้วแบบก็โอเคดี ก็ประมาณ3ช้อน นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำได้เลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็คนเลย ก็จะบอกว่ากลิ่นตัวนี้ค่ะคือดีมาก หอมแบบว่าไม่รู้พูดจริง ดี ดีมาก ทีนี้ก็พอเราได้กาแฟเสร็จปุ๊บก็จะเป็นคนที่กินหวานนะให้กาแฟอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะส้มอยู่แล้ว ถ้าเป็นเราก็จะอร่อยมากแต่ว่าเราจะไม่แบบว่าทานกันตรงนี้เนาะ เพราะว่ากินไม่ได้เลยนะคะโอเค พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเดี๋ยวไปเตรียมตัวประกอบร่างน้องก่อนนะคะ และนี่นะคะก็คือกาแฟส้มแบบง่ายๆทำกินเองเมื่อกี้หกไปหลายทีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองชิมทั้งสองเมนูกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ทำเนาะทั้งสองเมนูแบบหวานๆง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอชิมจากกาแฟส้มก่อนเลย อันนี้คือก็ให้มันนอนตูดไปนะ เพราะว่ามันน่าจะผสมกันระดับเรียบร้อยแล้วค่ะ เราคิดว่าอันเนี้ยคือคั่วเข้ม ถ้าคนที่ชอบกินคั่วเข้มอ่ะ ก็จะชอบกาแฟรสชาติแบบนี้นะคะ คือแบบ หอมกาแฟเข้มๆ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำส้มจางๆ อร่อยดีค่ะทุกคน ต้องบอกว่าน้ำส้มอันนี้มันไม่หวานนะ มันเปรี้ยวๆ กินแล้วสดชื่นดีค่ะ ทีนี้ก็มาชิมขนมปังก่อนเลย อันนี้คือขนมปังเพียวๆนะคะ เราว่าดีเลย แบบวันที่อยากกินของหวาน แล้วเหมือนกับไม่มีเวลาไปข้างนอก เราว่าเมนูเนี้ยแบบสุขใจอยู่ เดี๋ยวขอลองชิมกับกีวีนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้ผ่าน อันนี้อร่อย <laughs> กินเองทำเองทำเองเนาะ จริงๆจะไม่ค่อยเลยทุกคน ก็ดี สรุปนะคะคือ เมนูของว่างกับกาแฟผ่านนะคะ อร่อยถูกใจมากทุกคนไม่เชื่อไปลองทำดู เมนูง่ายๆ เราคิดว่าถ้าเป็นขนมปังที่มัน texture หนากว่านี้มันก็จะมีความแบบ ชุ่มนมอะไรอย่างเงี้ยเนยมากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันที่แบบทำงานแล้วแบบเอ๊ะอยากกินของหวานจังเลย แต่ไม่มีเวลาออกไปข้างนอกก็ไปทำเมนูง่ายๆแบบนี้ได้นะคะ รวมไปถึงกาแฟด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบขี้เกียจสั่งเนาะก็ไปซื้อกาแฟที่เราเปิดให้ดูตอนที่เราต้นคลิปนะคะ ว่าเราใช้อะไรแล้วก็ น้องคั่วเข้มจริงๆถ้าใครแบบไม่ได้ชอบกินแบบคั่วเข้มอ่ะก็ลดปริมาณลงเหลือแค่ประมาณ2ช้อนก็จะได้เป็นคั่วกลางๆอร่อยดีค่ะทุกคนก็ในคลิปหน้านะคะก็จะพาทุกคนไปทำเมนูอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะบอกเลยว่าแต่ละเมนูทำง่ายๆแล้วก็รสชาติอร่อยแบบกินได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะมาแล้วนะ